สวัสดีนะคะทุกคน ฉันชื่อว่าไข่มุก และฉันกำลังเรียนอยู่มหาลัยปีสองด้วยแหละ ส่วนสาขาที่ฉันเรียนน่ะนะ ก็คือสาขาการออกแบบแล้วก็ดีไซเนอร์ เพราะฉันคิดว่าถ้าฉันจบไป ฉันก็จะไปทำงานเกี่ยวกับด้านเสื้อผ้าให้กับพวกนักร้องไอดอลน่ะนะ ดูเหมือนว่าเพื่อนฉันมาแล้วอาอายไงไข่มุกฉันมาละ
เอะอะเสียงดังโวยวายอะไรขนาดนั้นฮะอย่าเด็กรุ่นน้องคนนี้เนี่ยไม่มีสัมมาคารวะ เสื้อผ้าของเธอน่ะไม่ได้ไปถึงมือไอดอลหรอกนะขี้เหร่จะตายไป
แต่ก็อย่างว่าอันนะ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดรุ่นพี่คนนั้นน่ะไม่ค่อยชอบฉันเลย
โอ๊ยฉันรู้นะทำไมรุ่นพี่คนนั้นไม่ชอบก็เพราะว่ารุ่นพี่คนนั้นอิจฉาเธอยังไงล่ะไข่มุกเพราะเธอน่ะออกแบบเสื้อผ้าได้สวยงามกว่าเขายังไงล่ะดูสิ
โอ้นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาแสดงของวง THREE BUS แล้วนะ ฉันคิดว่าฉันออกแบบเสื้อผ้าไว้ว่าจะไปให้พวกเขาน่ะ ค่อยกลับมาเอาดีกว่านะ จะไม่ทันคอนเสิร์ตนะไปกันเถอะแก
ป้าป้าไปเร็วๆ
และเย็นวันนั้นพวกเราก็ตัดสินใจไปดูคอนเสิร์ตก่อน ฉันน่ะมีโอกาสจะเอาเสื้อที่ฉันออกแบบไปให้ แต่แล้ว
เฮ้ยไปได้สักทีนะ ฉันเกลียดรุ่นน้องแบบนี้จังเลยอะกล้าทำงานเกินหน้าเกินตารุ่นพี่อย่างฉันได้ยังไงแบบนี้ต้องกลั่นแกล้งสักหน่อยละแน่นอนว่ามหาลัยพวกเราเนี่ยผลิตคนที่ออกแบบเสื้อผ้าดีไซน์ที่สวยที่สุดให้กับศิลปินแล้วก็นักร้องส่วนยายเด็กปีสองคนนี้นะที่ชื่อไข่มุกฉันน่ะไม่ถูกชะตาด้วยเพราะว่ามันออกแบบเสื้อผ้าสวยยังไงล่ะคิดจะกลับมาเอาชุดไปให้วง THREE BUS ใส่งั้นเหรอไม่มีทางหรอกนี่แน่ซักให้มันเปียกไปเลยเออเออเออไปรีบไปดีกว่า
เออพี่ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรอยากคุยคนเดียวงั้นเหรอแล้วเอาเสื้อผ้าเขามาซักแบบนี้ได้ไงอะไม่ไหวไม่ไหว
วง THREE BUS มาแล้ว
THREE BUS THREE BUS
พวกเรา THREE BUS
ว้าวหล่อชะมัดเลยอะ
ปาระดับปับปาระดับปับปาระดับปับปูขอเสียงคนสวยหน่อยครับ
โอ้หล่อมาก โอ๊ยนั่นไงแกโกโจขึ้นแล้วอ่ะมาทันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยโกโจหล่อมากเลยอ่ะขอหนูเข้าไปได้ไหมคะ
โอ้ขอโทษนะดูเหมือนว่าหนูจะมาช้าเกินไปอ่ะต้องเต้นด้านนอกซะแล้วอ่ะนะ
เอ๋งั้นก็ไม่เป็นไรฉันชื่นชมพวกเขาไกลๆก็พอโดยเฉพาะโกโจ
เย้ เธอบอกว่าฉันเป็นพี่ชายพี่ชายมีสามคนโอ้ยคนนั้นสะดุดตาจังเลยอ่ะ ไอคนนั้นใส่เสื้อผ้าใส่แว่นหนาเตอะเลยอ๋อ
THREE BUS THREE BUS เฮ้ยเมื่อกี้เธอเธอเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้โกโจมองเธอด้วยอะจริงเหรอดีใจจังเลยอะฉันว่าเรารีบนำชุดที่ฉันออกแบบเนี่ยไปให้ผู้จัดการโกโจดูดีกว่านะเผื่อครั้งหน้าเขาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็เอาไปใส่แสดงเอ๊ะ
คือชุดขาวอะไรนั่นน่ะที่เด็กปีสองออกไม่ได้เรื่องเลยค่ะฉันก็เลยเป็นตัวแทนมาแก้ให้เอ๊ะนี่คือชุดที่จะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งหน้าเหรอคะดูแปลกๆจังเลยอะมันดูเหมือนชุดกีฬาเกินไปปะ
ลองดูก่อนก็ได้นะคะถ้าไม่เชื่อถ้าขึ้นไปเนี่ยเสื้อผ้าขายออกแล้วก็เป็นเทรนด์แน่นอนค่ะเย้ไปแล้วนะเอ๊ะเธอมาทำไมรุ่นพี่ปีสี่พี่มาตัดหน้าฉันงั้นเหรอฉันว่าจะเอาชุดไปให้เขาก่อน
น้อยยายเด็กปีสองไม่เจียมตัวเลยนะชุดของฉันน่ะคือที่หนึ่งของมหาลัยแห่งนี้หน้าขายหน้าชะมัดเลยชุดของเธอน่ะผู้จัดการเห็นจะคิดยังไงอย่างเธอเนี่ยนะออกแบบไปก็ไร้ฝีมือไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยยายรุ่นพี่คนนี้อิจฉาเธอแน่เลยชัดเลยชัดชัดชัดนี่มาตัดหน้าพวกเราก่อนซะได้อะเออเออชุดฉันหายไปไหนเนี่ อุตส่าห์ออกแบบให้โกโจเฮ้ยไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้องไห้
ก็มันเสียใจนี่นะ
อ๋ออะไรนะผมชื่อโกโจผมจะมาใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไงอะ
ก็ทางมหาลัยบอกว่าออกแบบแบบนี้น่ะดีที่สุดยังไงล่ะ
เอ๊ะผมอยากรู้จังเลยว่าใครเป็นคนออกแบบชุดพวกนี้นี่มันก็จะถึงฤดูหนาวแล้วชุดที่ใส่ช่วงนี้ก็ควรเป็นคริสต์มาสเท่านั้นโถ่ไว้
เฮ้ยงั้นก็แล้วแต่คุณโกโจเถอะค่ะอยากใส่อะไรก็ใส่ไปอยากไปติดต่อเองก็ไปเลยค่ะมหาลัยนั้นน่ะฉันเป็นผู้จัดการแล้วก็ทำเต็มที่เรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะก็ได้เดี๋ยวผมจะไปเองโอ้ยฉันก็รู้ว่านายน่ะเป็นผู้นำด้านแฟชั่นซะด้วยสิยังไงซะนายใส่อะไรก็เป็นเทรนด์แล้วนี่นะไปเถอะโอ้โอ้ขอบใจที่เข้าใจฉันนะทุกคนครับผมชื่อว่าโกโจไม่ว่าผมจะใส่ชุดไหนเนี่ยมันก็จะเป็นเทรนด์ทุกคนก็ต้องใส่ตามตลอดแต่ว่าผมน่ะจะต้องไปมหาลัยนั้นเพื่อไปหาคนที่ออกแบบชุดให้ดีที่สุดให้ได้
ไอ้ดูนี่สิฉันเพิ่งคิดค้นการทำเสื้อไหมพรมขึ้นมาได้เมื่อกี้เลยนะ
โหเธอออกแบบชุดนี้เองงั้นเหรอในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะสุดยอดไปเลย
<laughs> ขอบคุณนะ
ว่าเธอเนี่ยต้องเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกได้แน่ๆเอาเป็นว่าเธอมีธุระที่มหาลัยไม่ใช่หรอแต่ฉันดูน้องเธอให้เองนะโอ้โอ้ไม่ต้องรอเดี๋ยวพี่อายจะดูแลให้
นั่นสิขอบคุณมากเลยเดี๋ยวฉันต้องไปส่งงานอาจารย์นะเจอกันนะ
เฮ้ยนี่ฉันอาจจะเป็นคนแรกหรือเปล่านะที่คิดค้นเสื้อไหมพรมวันคริสต์มาสได้เนี่ย
ดีใจจังเลยที่คุณแม่ของฉันแล้วก็ยายทวดเนี่ยสอนฉันทำไหมพรมมาตั้งแต่เด็ก <laughs> ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
หืมนี่มันอะไรเนี่ย
ยายเด็กคนนั้นทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ชุดนั้นทำไมดูใส่สบายแล้วก็นุ่มจังเลยไหนขอดูสิเฮ้ยนี่มันไหมพรมงั้นเหรอโอ้ไอเดียใครเนี่ยจะว่าไอเดียใครก็ตามฉันจะขโมยแล้วกันนะ
เอ๊ะสะดุดตาจังเฮ้ยนั่นมันเสื้อแบบว่าสวยมากแล้วก็แฟชั่นสุดๆไปเลยอะโหใครทำเนี่ยเอาล่ะขอตามตัวแล้วกันนะการประกาศใครออกแบบเสื้อไหมพรมรุ่นนี้น่ะช่วยมาบอกฉันทีฉันน่ะจะจ้างเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวเอ๊ะเอ๊ะนี่เธอออกแบบงั้นเหรอสุดยอดไปเลยอะ
คือฉันไม่ได้ออกแบบตายแล้วทำไงดีอะ
ฉันจะบอกว่าคนที่อยู่มหาลัยเธอน่ะทำชุดกีฬามาใส่ในหน้าหนาวให้ฉันใส่บ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเหมือนจะโดนด่าแฮะ
ก็ได้งั้นฉันนี่แหละเป็นคนทำชุดนี้เองนะว่าคุณโกโจจะใส่ให้ใช่ไหมเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของมหาลัยเอ๊ะเมื่อกี้อะไรนะ
<coughs> ฉันไปละเอ๊ะอะไรของยายนี่โอ้ยายแว่นคนนี้นี่นาที่อยู่คอนเสิร์ตฉัน
เดี๋ยวก่อนโกโจอะไรอะไรยายฉ่ำปีสอง
นี่มันไอเดียเธองั้นเหรอ
ไอเดียเธอดีชะมัดเลยแต่ว่าฉันขอแย่งนะ <laughs> เออนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเออฉันจะเอาไปส่งคุณครูเธอช่วยฉันด้วยไหมพรมนั่นน่ะเป็นไอเดียของฉันนะอ๋อแต่ว่าโดนรุ่นพี่ปีสี่แย่งไปงั้นเหรอพี่พิมพ์ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเป็นคนที่อิจฉาขนาดนี้อ่ะโอ้โถไม่เป็นไรนะไอเดียของไข่มุกอ่ะดีอยู่แล้วจะต้องมีคนพ้นพบแน่ๆเลยโอ้แบบนี้เราต้องแก้ปัญหาด้วยกันนะฉันคิดว่าพวกเราอ่ะอาจจะต้องร่วมมือกันแล้ว
เอ๊ะ
ก็ใช่ยังไงล่ะก็มาวางแผนกันยังไงเล่า
แผนของอาไอชูก้าอยากรู้จังเลยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
แผนของฉันก็คือให้ไข่มุกอ่ะ
ถักเสื้อสีฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอให้พวกเราใส่ยังไงล่ะ นั่นมันก็คือเสื้อไหมพรมและหลังจากนั้นพวกนายฉันไปสืบมาแล้วว่าโกโจน่ะชอบไปที่ร้านไอศครีม และพวกนายสองคนก็จะต้องไปที่นั่นเพื่อวางแผนอะไรบางอย่าง
โอ้ตอนนี้เราจะเป็นนักสืบแล้วใช่ไหมโอ้โอ้โกโจมาแล้วแฮะเออขอไอติมสองที่เหมือนเดิมครับ
เอาล่ะพอพวกนายเข้าไปในร้านแล้วใช่ไหมพวกนายอะ
เดี๋ยวก่อนเออทำไมชูก้าเหมือนหมาจังเลยอะเออแม็กเวลทำไมพูดแบบนี้เนี่ยก็พูดแบบหมาหมายังไงล่ะ
เฮ้ยพวกนายห้ามทำให้แผนแตกนะแผนก็คือพวกนายจะต้องพูดคุยถึงเสื้อผ้าที่พวกนายใส่ว่ามีคนออกแบบได้สุดยอดมาก
เวลดูเสื้อผ้าพวกเราใส่สินุ่มมากๆเลยดีไซเนอร์คนนี้ออกแบบเก่งมากเลยเนอะนั่นสิเรามาถ่ายรูปดีกว่าถ้าโกโจใส่นะอาจจะเป็นเทรนด์ทั่วโลกเลยโอ้ฉันก็คิดว่าแบบนั้นแหละนะถ้าโกโจที่เป็นนักร้องไอดอลน่ะนะใส่อะไรคนก็ใส่ตามน่ะพวกนั้นพูดถึงฉันงั้นเหรอเสื้อผ้าอะไรกันน่ะไหนไหนไหน
โอ้จะว่าไปขอทิ้งที่อยู่ของดีไซเนอร์คนนี้ก่อนแล้วกันนะพอดีว่าฉันมีแล้วโอ้กลับบ้านกันดีกว่าไปสั่งซื้อเสื้อตัวใหม่กัน
เออเออ
หลังจากนั้นนะโกโจก็จะต้องเก็บตรงที่อยู่แล้วก็หยิบขึ้นมาดูแน่เลยอะแล้วเขาก็จะตามไป
เฮ้ยหยิบจริงด้วยแฮะยายอาไอฉลาดมากเย้ชมตัวเองเฉยเลยอะ
เอาล่ะแค่นี้เธอก็นั่งรอเฉยๆเดี๋ยวเขาก็จะมาหาเธอเองนะเออจะจริงเหรอเนี่ยฉันไม่แน่ใจเลยว่าจะทำแบบนี้มันถูกหรือเปล่าอาอายไม่ต้องห่วงนะยังไงก็ถูกเสมอแหละแต่พวกเราทำไปกันเถอะใกล้จะถึงคิวพวกเราแล้วโกโจน่าจะมาถึงบ้านของไข่มุกแล้วแหละนั่นไงแกนี่ชุดนี้น่ะเป็นเทรนนะฉันว่านะถ้าโกโจใส่อ่ะจริงด้วยดูสิโอ้คนกดไลค์เยอะมากเลยอ่ะเรามาถ่ายกันดีกว่า
อะไรกันเนี่ยมันเสื้อผ้าอะไรทำไมโด่งดังจังทำไมฉันถึงไม่รู้จักดีไซเนอร์คนนี้ล่ะไม่ได้การละฉันต้องตามที่อยู่นั้นไปดีกว่า <coughs> น่าจะที่นี่แหละนะว่าไปสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการใส่เสื้อผ้าที่แบบว่ามีดีไซน์เพราะคุณแม่ของผมน่ะเป็นดีไซเนอร์เหมือนกันน่าจะบ้านหลังนี้แหละ <coughs> คุณไข่มุกครับบ้านหลังนี้มีคนชื่อไข่มุกหรือเปล่าออกมาเปิดประตูให้หน่อยสิเออผมเป็นเอ่อนักร้องครับโอ้ยบอกอย่างนี้ดีไหมเนี่ยไม่เห็นจะมารับเลย
อ๋อเชิญเข้ามาเลยค่ะ
ไม่มาเปิดประตูให้ด้วยเอ๊ะฉันรู้สึกว่าคุณน่าจังเลยนี่เธอคือเด็กปีสองนี่นะ
โอ้ค่ะฉันเป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบเสื้อผ้าพวกนี้
นี่หน้าตาเฉมๆแบบเธอเนี่ยนะเป็นดีไซเนอร์นะเออคือเสื้อที่เธอใส่
ทำไมคะฉันเป็นคนออกแบบเองทำไมคุณถึงดูถูกฉันล่ะแล้วหน้าตามันเกี่ยวอะไรกับการที่ฉันมีฝีมือคะได้โปรดเคารพความสามารถของฉันด้วย
โอ้ขอโทษแล้วกันงั้นเดี๋ยวเธอไปที่บ้านของฉันส่วนตัวแล้วก็ห้ามบอกใครนะ
จริงเหรอคะได้เลยค่ะเจอกันนะคะคุณโกโจ ไม่อยากเชื่อเลยแผนของอาไอได้ผลแฮะฉันจะได้เป็นนักออกแบบดีไซเนอร์เสื้อผ้าส่วนตัวให้กับโกโจเย้จะได้ไปบ้านโกโจแล้วด้วยอาไอฉันทำได้แล้วนะขอบคุณพวกเธอมากเลยดีใจด้วยรีบไปบ้านของโกโจเธอแล้วความฝันของฉันก็เป็นจริงถึงฉันจะเป็นคนที่ฉ่ำเบ้อฉ่ำเบ้อแบบนี้นะฉันก็ได้มาที่บ้านของนักร้องด้วย เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยโอ้โอไม่โกนพี่นะ <laughs> น่ารัก
มาตอนไหนเนี่ยฉันมัวแต่นอนขอโทษนะแล้วนี่ฉันต้องทำอะไรบ้าง
ก็จะต้องวัดรอบตัวนะสิเพราะว่านายดูสูงมากเลยคุณโกโจฉันขออนุญาตเดินดูรอบๆตัวของนายนะ <gasps> หุ่นดีจังเลยอะแล้วก็หล่อมากด้วยแถมคิ้วเขาก็หนา
<coughs>
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันดูเพลินไปหน่อยอะเอวยี่สิบหกอกยี่สิบแปดมาค่ะ เดี๋ยวฉันตัดเสื้อให้นะ
โอ้ยายแว่นนี้ทำไมดูน่ารักจังเลยอ่ะแถมเธอก็ดูซื่อๆเอาตังค์ปะล่ะเดี๋ยวฉันเอาตังค์ให้นะขอบคุณที่ตัดเสื้อให้
เออไม่เอาอ่ะ
เอ๊ะยังจะไม่เอาเงินกับเราอีกทำไมเธอต้องซื่อสัตย์แล้วก็ชมแบบนี้เนี่ยเอ้า
นี่น่ะฉันตั้งใจจะให้คุณโกโจนะแล้วก็ได้ยินมาว่าคุณแม่ของโกโจก็เป็นนักดีไซเนอร์นี่นะ
โอ้ฝีมือเธอนี่สุดยอดไปเลยขอบคุณมากเลย
อุ้ยได้จับมือนุ่มๆของเขาด้วยแฮะ
งั้นเดี๋ยวตามฉันมาหน่อยฉันจะเอาเสื้อไปให้คุณแม่ดูน่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันได้ไปหาคุณแม่ของ
แม่ครับเธอน่ะสุดยอดมากเลยเธอทำเสื้อไหมพรมให้ผมด้วย
นั่นมันคุณเอว่าโอ้ my god ออกแบบเสื้อสวยพลาดที่สุดในโลกแล้วนะนั่นน่ะ
แม่ครับเธอมีของจะให้แม่ด้วยรับรองแม่ต้องชอบจริงเหรอลูกใครมันจะออกแบบได้สวยเท่าแม่อีกล่ะไหนขอดูหน่อยโอ้โหแม่ชอบมากเลยแม่เวอร์มากเลยแม่ใจเย็นครับไม่ไม่เวอร์หรอกลูกนี่ฉันเห็นแววตาของเธอแล้วฉันรู้ทันทีว่าในอนาคตข้างหน้าการออกแบบเสื้อผ้าของเธอจะไปได้ดีโดยเฉพาะออกแบบให้ลูกชายฉันน่ะเออจะว่าไปโกโจแม่มีของจะให้เธอด้วยเหมือนกันนะเสื้อผ้าแม่เนี่ยแหละ
โอ้หนูไม่กล้าหรอกค่ะของคุณน้าน่ะมีแต่ของแพงๆน่ะ
เออรับไปเถอะนะถือซะว่าเป็นน้ำใจจากแม่ฉันแม่ครับผมขอไปรับรางวัลก่อนแล้วกันตายแล้วแม่รู้สึกว่าลูกของฉันจะเจอคนที่ใช่ด้วยนะหนูจ๊ะแม่ฝากให้หนูน่ะดูแลโกโจในอนาคตด้วยแม่มองออกว่าโกโจน่ะสนใจหนูด้วยนะ
ฮะเออ
ในกล่องของขวัญนี้น่ะมีเสื้อผ้านะ
เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณคุณน้ามากเลยนะหนูไปละ
อุ้ยตายแล้วปลื้มใจจังเลยนะสองคนนี้ต้องเหมาะสมกันมากเลยถึงแม้ว่าดูเธอเนี่ยจะสนใจลูกชายฉันน้อยมากเลยย่าวันประกาศรับรางวัล
โอ้ขอถ่ายรูปหน่อย
ไงคะทุกคนคะฉันน่ะเป็นคนออกแบบชุดนี้เองในหน้าหนาวน่ะเหมาะไหมเหมาะไหมแต่ว่าคุณโกโจหายไปไหนอีกคนเนี้ยเฮ้ยนั่นสิหน้าขายหน้าชะมัดเลยเมื่อไหร่โกโจจะมาเนี่ยสรุปชุดที่เราใส่เนี่ยมันไม่เหมาะกับฤดูหนาวไม่ใช่หรอน่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์แน่เลยฉันคิดว่าคุณโกโจก็ต้องใส่ชุดเหมือนพวกคุณมานะ
โอ้
คุณโกโจไหน
ไหนไหนโกโจ
มาแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปแชะ
ว้าวมาแล้วแล้วมาแล้วคุณโกโจครับฝั่งนี้ครับโอ้ครับผมมาแล้วและผมน่ะก็มาในชุดดีไซเนอร์ออกแบบส่วนตัวนั่นก็คือเสื้อผ้าฤดูหนาวครับไงล่ะตะลึงทั้งงานเลยสิท่าบอกแล้วไงว่าผมน่ะเป็นคนมีสไตล์
โอ้ชุดนั้นสุดยอด
เอ๊ะทำไมทำไมคุณไม่ใส่ชุดกีฬาเหมือนเพื่อนล่ะคะอยากเด่นนักเหรออะไรกันเนี่ยคุณกล้าพูดมาได้ไงอะทั้งๆที่คุณเป็นรุ่นพี่มหาลัยผมรู้เรื่องมันหมดแล้วน่ะไปขโมยไอเดียของคนที่ชื่อไข่มุกมาน้องปีสองใช่ไหมแล้วก็มาแอบอ้างว่าเป็นไอเดียของตัวเองไร้ยางอายชะมัดเลยผู้หญิงอะไร
แรงเวอร์
ไข่มุกน่ะสุดยอดไปเลยครับผมผมรู้สึกว่าผมชอบเธอ
ตายแล้วประกาศรับรางวัลครั้งนี้คุณโกโจแต่งตัวหล่อมากเลยนะคะทราบว่าใครเป็นคนออกไอเดียให้อ่ะ
ดีไซเนอร์ส่วนตัวผมครับผมชอบเธอมากเลยอ่ะ
จริงเหรอคะแล้ววันนี้เธอมางานหรือเปล่าอยากเห็นหน้าเธอจังเลยอะค่ะ
เออคือผมเพิ่งติดต่อเธอไปไม่รู้ว่าเธอจะมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมอะชอบเธอครับ
แล้วนั่นน่ะใครคะ
เอ๊ะไหนครับหรือว่าเธอจะมางั้นเหรอเฮ้ยโหไข่มุก โอ้สวยจังเลยอะ
เอ๊ะ โอ้พี่เขาสวยจังเลยอะดูดิ
โอ้ว้าวโอ้ถ่ายไว้ถ่ายไว้นึกว่าดารานี่
ไข่มุกงั้นเหรอว้าวเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวที่สวยที่สุดในโลกเลย
เฮ้ยและนี่คือสิบสามชั่วโมงก่อนที่ฉันจะไปงานฉันรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นมากเลยอะฉันน่ะเป็นสาวมหาลัยธรรมดาตั้งแต่ได้รู้จักกับโกโจเนี่ยฉันไม่คิดว่าฉันจะเข้าไปอยู่ในวงการนั้นได้
เฮ้ย
ไข่มุกไข่มุกดูนี่แล้วเขากำลังประกาศตามหาตัวเธออยู่นักดีไซเนอร์ที่ออกแบบให้เสื้อผ้าโกโจน่ะรีบไปงานเร็วๆสิ
เฮ้ยจริงเหรอ
แบบนี้เพื่อนเราดังแล้วนี่นะเย้เย้แต่ว่านะยังพอมีเวลาทันหรือเปล่าเธอต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็แต่งหน้าดีๆนะไปเร็วไปเร็ว
โอ๊ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยอืมต้องล้างหน้าแล้วก็ตัดผมใหม่นะแล้วในตอนนั้นเองพี่ๆช่างก็มารุมแต่งตัวแต่งหน้าให้ฉันส่วนชุดที่จะไปออกงานดูเหมือนว่าจะเป็นชุดของคุณแม่ของโกโจที่มอบให้รีบใส่เร็วๆล่ะโกโจรออยู่มามามาแต่งแป๊บเดียวนะปัดแค่ตานิดนึงก็สวยแล้ว
เออ
perfect
โอ้โห
หน้าตาเธอดีอยู่แล้วเนี่ยแต่งตัวเข้าไปยิ่งดีเวอร์เลยนะ
ว้าวสวยมาก
เออขอบคุณนะคะฉันยังไม่เห็นหน้าตาตัวเองก่อนฉันรีบไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้
ว้าวสวยจังเลยอ่ะพี่สาว
โอ้ไม่คิดว่าจะเป็นดีไซเนอร์นะเนี่ยคิดว่าเป็นดาราซะอีก
ใหญ่ๆปีสองนี่นะ
อ๋อสวยจังเลยอ่ะนี่ใช่
คือว่าคนนี้ใช่ไหมคะที่คุณชอบนะแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวคุณด้วยอ่ะ
เออคือนึกว่าเธอจะไม่มาครับ
ไม่ตายแล้ววันนี้เป็นวันดีซะเหลือเกินนะคะ
ก็ผมขอบอกความในใจเธอตอนนี้แล้วกันนะครับผมชอบเธอชอบที่เธอเป็นเธอครับผมคือ
นายพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้น่ะ
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ยินสินะฉันน่ะโกโจชอบเธอยังไงเล่าเธอน่ะช่วยมาเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวฉันได้หรือเปล่า
เอ๊ะคือเออก็ได้และนี่คือเรื่องราวของฉันเองค่ะอุ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะเย่เป็นแฟนกันเลยเป็นเลยเป็นเลยเป็นเลยว่าไงคะคุณไข่มุกกองเชียร์เยอะมาก
หน้าเธอแดงมากเลยนะเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เป็นแฟนของคุณโกโจยังไงล่ะคะ
ยังไม่ตอบตอนนี้ก็ได้แต่ว่าช่วยอยู่ข้างฉันตลอดไปเลยนะ
นี่โกโจขอเองเลยเหรอเนี่ยโอเคงั้นรอก่อนแล้วกัน
แต่สุดท้ายส่วนมากพวกเราก็ได้คู่กันเลยเนอะ
จบแล้วโอ้อิจฉาชะมัดเลยเย้ในที่สุดเพื่อนของเราเนี่ยก็สมหวังไปแล้วนะอิจฉาจังเลยอะจากเด็กมหาลัยก็ได้คบกับไอดอลงั้นเหรออุ้ยขออีกขออีกเอาเป็นว่านะคะละครเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแล้วถ้าน้องๆอยากได้ละครเรื่องอะไรอีกหรือว่าเรื่องผีเรื่องความรักน้องๆสามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ไอได้เลยนะเดี๋ยวพี่ไอเนี่ยจะจัดให้เลยและสำหรับวันนี้พี่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปวิดวิวของคู่นี้ก่อนบ๊ายบายเย้
Candy Pinky.